คนโสดต้องหยุดฟังคลิปนี้ค่ะ ความรักจะถึงจุดพีคเดือนพฤศจิกายนจะได้คู่แท้สละโสดแน่นอนค่ะ ดาวศุกร์ย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 5 ราศีที่โสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ มีราศีใดกันบ้าง ราศีแรกชาวราศีมีนค่ะ มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะสละโสดด้วยนะคะ ความรักครั้งเดิมๆ ความรักเก่าๆ จะหวนกลับคืนมาทำให้หัวใจคุณฟูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ราศีที่2 ชาวราศีกันย์ ความรักที่เกิดขึ้นจากโลกออนไลน์ จะมีความพัฒนา มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ราศีที่ 3 ราศีพิจิก คุณจะเจอคนในสเปค ดูดี มีฐานะ และพร้อมที่จะเปย์คุณค่ะ ราศีที่ 4 ชาวราศีมังกร จะได้คนมีอายุ รวมถึงได้เจอคนคนนั้นจากการทำงานหรือติดต่อธุรกิจค่ะ ราศีที่ 5 ชาวราศีมิถุน จะได้สละโสดกับคนที่คุณแอบปลื้ม คนที่คุณรอคอย เขาจะติดต่อกลับมา และนี่ก็คือคนโสด 5 ราศีที่จะได้สละโสดในเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ